การทดลองไอน์สไตน์วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของลูกบอลครับผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมนะครับชื่อว่าน้องอะไรเอ่ย
น้องแทน เด็กชายธนรัตน์สิริพิสุทธิ์ครับ
โอเคนะครับน้องแทนลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าพี่ปล่อยลูกบอลนี่นะครับสูงประมาณ1เมตรเนี่ยลูกบอลจะเด้งสูงประมาณถึงขนาดไหนครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันลองดูไหมเราปล่อยลูกบอลสูง1เมตรมันก็เด้งมานะครับ ก็สูงประมาณนะเกือบเท่าความสูงเดิมถูกไหม คราวนี้เนี่ยนี่ลูกบอลใหญ่นะแล้วถ้าเกิดเป็นลูกบอลลูกเทนนิสลูกเล็กล่ะครับเหมือนกันไหมลองคิดดูความสูงเท่ากัน
น่าเหมือนกัน
เหมือนกันไหม
น่าเหมือนกัน
หน้าเหมือนกันนะดู ใช่ก็อาจจะเด้งสูงกว่าเมื่อกี้ น้อยลงไปนิดหนึ่งแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาลูกบอลนี้นะครับมาชนกันอย่างนี้นะครับแล้วปล่อยลงไปพร้อมกันเนี่ยนะครับความสูงของลูกบอลของลูกเทนนิสนะครับ จะเด้งสูงไปแค่ไหนใช่เป็นความสูงของลูกบอลนี้บวกกับลูกบอลนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาปล่อยกันดูดีไหมเดี๋ยวเราจะปล่อยอย่างนี้นะ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าเรามีลูกบอลลูกเล็กซ้อนอยู่บนลูกบอลลูกใหญ่อย่างนี้นะครับแล้วเราจะปล่อยลงไป น้องแทนคิดว่าลูกบอลเนี่ยจะเด้งสูงขนาดไหนเอ่ย
สูงเท่าหัวครับ
สูงเท่าหัวเหรอเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะพร้อมนะครับปล่อยลงไปตรงๆเลยนะ1 2 3โอ้โห ไม่สูงเท่าหัวแล้วนะเนี่ย สูงสักตึก 2-3 ชั้นเลยเห็นไหมครับ ลองแทนลองดูลองปล่อยดูสิครับ นะอย่ายื่นมือไปข้างหน้าเลยครับแล้วก็ปล่อยพร้อมกันเลย โอ้ จะเห็นได้ว่าความสูงของลูกบอลลูกเล็กที่เด้งขึ้นไปนะครับสูงมากกว่าความสูงของลูกบอลทั้งสองลูกรวมกันเลยใช่ไหมครับเอ๊ะทำไมจึงเป็นเช่นนั้น
ไปฟังคำเฉลยกันเลยครับ
โอเคครับ สาเหตุที่ลูกบอลเล็กเด้งขึ้นไปได้สูงมากหลายเท่ากว่าการเด้งครั้งแรกนะครับเป็นไปตามหลักการทรงโมเมนตัมที่กล่าวว่าหลังการชนกันของวัตถุโมเมนตัมรวมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมรวมหลังชนนะครับโดยการชนกันของลูกบอลสองขนาดที่ทดลองวันนี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่นซึ่งหลังการชนลูกบอลทั้งสองจะแยกกันไปและพลังงานจลน์รวมก่อนและก็หลังการชนจะเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นที่วัตถุจะติดกันไปหลังการชนโมเมนตัมรวมจะเท่าเดิมแต่พลังงานจลน์จะเปลี่ยนแปลงไปครับ และถ้าเกิดว่าน้องๆสังเกตให้ดีนะครับจะเห็นว่าลูกบอลลูกเล็กเนี่ยเด้งไปสูงมากในขณะที่ลูกบอลใหญ่แทบจะไม่เด้งเลยนะครับทั้งนี้เพราะมีการถ่ายทอดโมเมนตัมจากลูกบอลใหญ่มาให้ลูกบอลเล็กนั่นเองครับ ฝากให้น้องๆลองไปทบทวนแล้วก็ทดลองเล่นกันดูนะครับว่าการชนกันของวัตถุที่ได้แสดงในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรแล้วก็ลองคิดดูนะครับว่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่านะครับ